สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Bpeun TH ตอนนี้ก็เป็นเกม UE4 แล้วนะ Blade&Soul UE4 คลิปนี้ผมจะพามาดูเรื่องการตั้งค่า interface นะ เอาแบบไหนที่มัน ลื่น ลื่นแล้วก็ใช้งานได้ง่ายนะครับ ก่อนอื่นเลย มาดู UI ก่อน พอคุณเข้ามาคุณจะพบว่า UI มันเล็ก มันเล็กแล้วมันรู้สึกว่า ใช้งานยากตัวหนังสือก็เล็กเหลือเกิน มาที่กด O ครับ กด O แล้วไปที่ Interface ก่อน ปรับขนาด Interface แต่ก่อนมันอยู่ที่ประมาณ 70 นะ ถ้าจำยังไม่ผิดมันอยู่ 70 นะครับหรืออาจจะ 80 เอา 70 ก่อนนั่น ปรับใช้ เห็นไหมว่า พอ UI มันเล็กทุกอย่างมันก็เล็ก โอเคหน้าจอมันโล่งก็จริงแต่มันเล็ก เวลาคุณพิมพ์อะไรคุณพูดอะไรเนี่ย มันก็จะเล็กไปหมดนะครับ มันยาก เราก็ทำ UI ให้มันใหญ่ขึ้น ตรงนี้ก็แล้วแต่คุณเลย ถ้า100จะเป็นอย่างนี้ นี่ พอ100ปั๊บ คุณก็จะเห็นว่า โอเค มันพิมพ์แล้วมันก็ใหญ่ขึ้น อ่านใหญ่ขึ้น ถ้ามันยังไม่ใหญ่ ตรงนี้เป็นเรื่องของตัวอักษรนะครับ ตัวอักษรก็ ต้องมาดูที่ พวกตัวอักษรอีกทีหนึ่ง นี่ ก็ตรงนี้ ตั้งค่าทั้งหมดนะครับ ตรงนี้ ทั้งหมดเลื่อนเป็นขนาดตัวอักษร 18 นะครับ ถ้ากลัวพลาดอีกก็ clan ทำ 18 กระซิบ 18 นะ party team 18 ตั้งทุกอย่างให้เป็น 18 ให้หมดนะครับ เพิ่มอันนี้ไม่ต้อง อันนี้ไม่ต้อง เนี่ย 18 พอ 18 หมดปุ๊บ ก็มาตั้งข้างในอีก คือผมเคยตั้งแล้วมันเด้งกลับไปนะ คุณตั้งข้างในให้มันเป็น 18 18 คือสูงสุดแล้วครับ เนี่ย แล้วก็ตกลง ตกลงปั๊บแล้วก็ปิด คราวนี้พอคุณพิมพ์มามันก็จะใหญ่ เนี่ย ใหญ่ เนี่ย แล้วก็เป็นอย่างนี้ นะ ต่อไปกราฟิก กราฟิกนะครับ มันจะมีตัวหนึ่งที่สำหรับคนที่เครื่องไม่แรงเลย มันจะมีสำหรับเล่นภาพเป็น polygon ไปเลย ตั้งค่าสำหรับสเปคคอมพิวเตอร์ขั้นต่ำ ต่ำเลยนะ เห็นไหมว่า frame rate ผม 60 กว่า ปรับใช้ มันก็จะขึ้นมานิดนึง ก็คือจริงๆ เครื่องผมมัน run ไหวไง อันนี้สำหรับคน run ไม่ไหวจริงๆ นะครับ คุณก็ปรับตรงนี้ได้ แต่ถ้าไม่ใช่ก็ปรับไปนะครับ หลักสำคัญ ทีนี้มาดู ไอคอนในเกม เวลาคุณเจอตี monster เนี่ย เห็นไหม เห็น buff พวกนี้ไหม ตรงเนี้ย มันจะบอกว่าคุณได้ buff อะไรอยู่นะครับ แล้วก็ cooldown กี่วินาที stack กี่เท่าไหร่ อันเนี้ยมันใหญ่ประมาณเนี้ย คุณพอใจไหม วิธีปรับอยู่ตรงนี้ กด O ครับ แล้วก็ไปดูที่ เดี๋ยวผมดู Interface นี่ข้อมูลสถานะตรงนี้ เนี่ยมันจะมีสถานะของฉันของคู่หูของเป้าหมาย คุณลองเอามาตรงกลางก็ได้ ถ้าคุณคิดว่ามันจะดีขึ้นเห็นไหมว่ามันเล็กมันเล็ก พออ่านได้ไหมถ้าพออ่านได้แล้วคุณว่าไม่รกนะ ก็ปรับเป็นแบบนี้ครับ ทีนี้ต่อไปเรื่องกราฟิก นี่สำคัญสเปคของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับไม่เหมือนกันมันก็อาจจะปรับได้ต่างกันทีนี้ก็ต้องมาดูว่า ปรับยังไงดีตั้งค่ารายละเอียดนะครับ ตรงนี้ เห็น frame rate ข้างบน 40 50 ใช่ไหมอันนี้คือผมปรับ 4 หมดแล้วมีเงา 1 แสดงเอฟเฟกต์ผู้เล่น 1 เดี๋ยวผมจะทำให้ดู ผมจะปรับทุกอย่างเป็น 4 นะครับ แล้วผมจะปรับใช้ปรับ เห็นไหมว่า frame rate ผมเหลือแค่ 20 ลดลงครึ่งหนึ่งเลยนะ ครึ่งหนึ่งเลยอันนี้น้องผมชื่อมิกเขาเจอ คุณลองปรับคุณภาพเงาจาก 4 เหลือ 1 ดู frame rate นะ ขึ้นมาอีกเท่าตัวนะครับแตะ60 จาก 30 ขึ้นเป็น 60 แค่เงานะครับ ผมคิดว่าน่าจะมีปัญหาตรงนี้เอาเงาออกนะครับ ส่วนถ้าคุณคิดว่าเอฟเฟกต์ของคนอื่นมันรก ต้อง 1 ปรับเป็น 1 เห็นไหมคุณเห็นเขายิงไหม เดี๋ยวผมปิดแผนที่ก่อน เนี่ยนี่คือปรับเอฟเฟกต์คนอื่น 1 คุณจะเห็นเขาทำท่าเนี่ยนี่ แล้วก็พิกัดแต่ถ้าคุณปรับ 2คุณจะเห็นมากขึ้น แต่ถ้าคุณเล่นใน raid ลง raid ปรับ 1 ไม่ได้นะครับปรับ 1 ไม่ได้บังคับต้อง 2 ถ้าลง raid เมื่อไหร่บังคับปรับ 2 เพราะว่า ถ้า 1 เนี่ย ไอของบางอย่างที่บอสมันส่งมาให้เพื่อนคุณแล้วคุณต้องดูอ่ะไม่ว่ามันจะเป็น buff หรือ debuff หรืออะไรทุกอย่างที่คุณต้องการแก้ไขหรือต้องการเล่นเกี่ยวกับมันนะ ถ้าคุณไม่ปรับ 2 จะไม่เห็นนะครับดังนั้นพื้นฐานเล่นคนเดียวปรับ 1 ได้แต่ถ้าเกิดว่าเมื่อใดก็ตามที่คุณเล่น เป็นตี้ raid ต้อง 2 ถ้าไหวไม่ก็ต้องเป็นคนไปเลยนะ ส่วน bloom ปรับเห็นไหมมันจะฟุ้ง ฟุ้งดีเรามีคนให้ test ถ้าคุณไม่ชอบฟุ้งปิดซะ motion blur Motion Blur นี่ก็คือมันจะแบบวุบวุบวุบหน่อย บางคนเมาได้ไม่ต้องเปิดก็ได้ครับ ระบบฟิสิกส์ขั้นสูงเปิดหรือไม่เปิดก็ได้ แต่ถ้าปิดก็จะเบาเบาเครื่องขึ้นนะครับ Anti Aliasing อันนี้หลายคนเปิดไม่เปิด ผมชอบเปิดมากกว่า ถ้าถามผมนะเดี๋ยวผมดูไกลๆนะครับ ดูภาพไกลๆอย่างนี้นะถ้าผมปิด Anti Aliasing เมื่อไหร่ปึ๊บเห็นไหมมันภาพมันจะคมๆแหลมๆถ้าเปิดมันก็จะดีขึ้นนะครับ ส่วนจะใช้ไหนแล้วแต่คุณเลยเขียนเลยเขาจะบอกเลยอันนี้เทคนิคลบรอยหยัก NVIDIA ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคลบรอยหยักนะครับ อีกแบบหนึ่งของผมใช้ NVIDIA การ์ดจอ NVIDIA ก็เลยใช้นี้นะครับ ดังนั้นหลักๆที่คุณภาพภาพของคนของหลายคนด้อยลง คุณดูเงาเอาเงาเหลือ1นะช่วยได้เยอะนะเอาเงาเหลือช่วยได้เยอะมากนะอันนี้ก็ลองดูนะครับลองดูสำหรับคนที่คิดว่าสเปคตัวเองไม่ถึงเนี่ยยังไงคุณลองปรับดูก่อนนะครับ คุณปรับไป3 หมดก็ได้ คุณปรับอย่างนี้3หมดแล้วก็1 1เอ้ย1 2ลองดู หรือไม่ก็2หมดแล้วก็1 2ครับ ลองดูนะอย่าเพิ่งแบบปรับต่ำสุดเพราะว่าเกมนี้ภาพมันสวยนะครับ เกมนี้ภาพสวยเราก็ควรจะเล่นด้วยภาพที่มันสวยๆ ถ้าหากว่าทำได้นะโอเคงั้นก็เทคนิคการปรับ UI นะครับ ก็เอาเป็นเท่านี้แล้วก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณที่ตามรับชมกันนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ